ห้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
กับศูนย์สามนะคะ
คือมื้อนั้นเนาะค่ะแต้วอ่าก่อนที่แต้วเอาเอามาเนาะค่ะเป็นหยังคือได้มาปล่อยอ่าเลขปิงปองที่อ่าแต้วจับเนาะค่ะแต้วก็มีความมั่นใจอ่าก็คืออ่าเพิ่นเพิ่นไปเข้าฝันแต้วเนาะค่ะเพิ่นไปเข้าฝันแล้วแต้วก็อ่าแต้วก็ฝันดีเนาะค่ะแต้วฝันว่ามีแต่คนเอาสิ่งเอาของไปให้เนาะค่ะตั้งแต่มื้อจับปิงปองเนาะค่ะแต้วก็เลยเอามาปล่อยแต้วก็เลยเอามาปล่อยมื้อนี้เนาะค่ะก็คือห้าเก้าเจ็ด ตาจันตาเซ่ของเฮาไปบอกก็คือศูนย์เก้าสามค่ะ
ศูนย์เก้าสามห้าเก้าเจ็ดศูนย์เก้าสาม
สามห้าเก้าเจ็ด
ได้ยินบ่พี่น้อง
ห้าเก้าเจ็ดศูนย์เก้า
โอ้ทางหลังบ่ได้ยินเด้เนี่ย
ให้น้องแต้วเขียนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นเขียน
น้องแต้วเขียนเองเลย เขียนอยู่ น้องแต้วเขียนเองเลย
ห้าเก้าเจ็ด
จับจับปิงปองวันนั้นเดี๋ยวให้พี่ จับปิงปองวันนั้นได้ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ดจากปิงปอง
มั่นใจเนาะมั่นใจเลขปิงปอง ห้าเก้าแปด
โอ้ยพุ่นน่ะสามใบพุ่นน่ะน้องแต้วบอกว่าเงินอยู่ทางหลังเด้อน้องแต้วพุ่นลอตเตอรี่มาถึงแล้วเอาผู้ใดสิเอานั่น
ค่ะแล้วก็ศูนย์เก้าสามค่ะเพิ่นไปให้เด้อค่ะอาจารย์ตาเซ่ของเฮาไปให้ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสามห้าเก้าเจ็ด
ตรงๆเลยบอกศูนย์เก้าสามบอก
ค่ะ
เอออ่ะ
แล้วก็สองตัวค่ะ
จะเอาให้ไปบอก
สองตัวนี่ จำได้พร้อมเนี่ยเพิ่นไปบอกเป็นตัวอย่างลืม เพิ่นไปให้ก็คือ อ่าห้าสาม
ห้าสามสองตัวห้าสามนะ
ค่ะห้าสามแล้วก็ แล้วมีเจ็ดห้า เจ็ดห้านี่คือเป็นเลขที่แต้วมักเด้อค่ะ
ครับงวดก่อนผมมาเจ็ดสาม
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะค่ะมีมีซ้ำนั่น
งวดก่อนก็เจ็ดสามละ
โอ้แล้วก็อิหยังก่อมื้อนี้เนาะแม่นบ่แต้วได้จุดไอ้จุดธูปเนาะ จุดธูปได้ศูนย์ไอ้เอียก็เก้าบ่
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ
เก้าศูนย์เจ็ดนะคะ
ค่ะ ตัวเลขแต้วก็มีซ้ำนี่ล่ะค่ะ
ครับวงกลมนะครับนี่ตัวมักตัวชอบ เดี๋ยวให้น้องแต้วตัวมักตัวชอบให้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิวงกลมให้จักตัวหนึ่งก่อนเนาะค่ะ
จะไปเอาโค้งสุดท้ายน้ำเนาะ
จ้าเอาไว้มื้อสุดท้ายนำ
ขอลุกได้บ่เนี่ย
เวลาคนลงมาผมนี่เวลาคนลงมาผมนี่ ดูงามแท้ คนเขียนเลขนะดูงามแท้ดูเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ไหนเขียน
แต่มันได้
ขอโทษเด้อ
น้องแต้วรับสมัครเสมียนมาเนี่ย
ห้าเก้าเจ็ดเหรอ ห้าเก้าเจ็ด
<laughs> เปิดดูอ่ะดูอ่ะ
อ้าว วงกลมน้องแต้ววงกลมเลย
เอาตัวแข็ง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 
โชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อย
อ่าเตรียมจดกันเลย
โชว์หน่อยค่ะ
ว่าจะเอาเน้นตัวไหน
ซูมด้วยซูมเข้าไปเวลาเอา
ตัวเดียวแขนๆเลย
ท่านเห็นป่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ตัวเดียว
เก้าสาม
อ้าวโชว์เลยทีนี้
อืม เน้นๆครับ
โชว์โชว์โชว์ครับ
น้องแต้วน้องแต้ว
ห้าเก้าเจ็ดคือเลขจับปิงปอง
เอาเอาข้างล่างเอาดันข้างล่างขึ้นหน่อย
กล้องกล้องกล้องบางกล้องด้วยครับเด้อออกมาไหว้เอาครับไหว้เอา
ศูนย์เก้าสาม
บ่ต้องเอากล้องยับออกไปครับซูมเอาซูมเอา
นะครับ เจ็ดสามเจ็ดห้าเลขทูป
การรับชมครับหาเพื่อแนวทางเท่านั้นครับหาเพื่อแนวทางเท่านั้น
เก้า
แคปได้เลยครับแคปได้เลยแคปไว้เลยครับแคปได้เลย แต้วนะ
แคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลย
แต้วนิ่งก่อนนิ่งก่อนแต้วอยู่ตรงนั้นนิ่งก่อน
หันมาทางนี้หน่อย
โอเคครับผม
นิ่งนี่กับอยู่ซื่อๆเนี่ยไหม
เอาไม้ไม้ไม้
ครับครับ
ไหม
ไม้ประกาศได้ไหม
โทษเด้อโทษเด้อ
ไม่กับวงมุงแล้วซักกับกล่องอยู่ เบิดแบบดับเลยบัด
มาได้ในของพ่อน้อยได้นะ
พอดีเอาเอา
บ่ได้บ่ได้จังน้อย
ไม้กับหาใหญ่กับกล่องอยู่
เออบ่ได้ดอกไฟทายเลย เดี๋ยวจะให้น้องแต้วนะครับผู้ใดอยากจะร่วมบุญร่วมอย่างกับน้องแต้วก็ได้นะครับ ร่วมทำบุญนะครับเนาะ
มาทางนี้หน่อยจ้า โอเค
อ้าว
เอาแคปเลยนะครับแคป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 เลย
โอ้งามแฮง เจ้าของลอตเตอรี่เก็บ
จับปิงปองได้ห้าเก้าเจ็ดนะครับ
เก็บเก็บลอตเตอรี่ให้ผมด้วยนะครับสามใบครับ
จัดจันจะเซ่ไปบอกนะครับศูนย์เก้าสาม แล้วก็สองตัวมีห้าสามแล้วก็มากที่สุดก็คือเจ็ดห้าเนาะ
เออเก็บไว้ให้ผมนั่นแหละ
เลขน้องแต้วนะคะ
สองตัวนะครับเลขทูปก็คือเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ อ่ะ
เออ
ครับแคปไปเลยนะครับ น้องแต้วนะครับผม
ห้าเก้าเจ็ด ศูนย์เก้าสาม ห้าสามเจ็ดห้า เลขทูปเก้าศูนย์เจ็ด แคปเลยครับ
อ้าว ได้แล้ว